ดีอยู่เนาะ
นายการกันตินันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่กองพัฒนาชนบท องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนำเครื่องจักรกลลงพื้นที่เกรดบดอัดซ่อมปรับปรุงถนน สายวัดป่าภูกระต่าย เชื่อมถนนสายดอนหลวง หมู่ที่สี่ ตำบลระเว อำเภอพิบูลมังสาหาร เขตตำบลหนองแสงใหญ่ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีได้ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลระเว อำเภอพิบูลมังสาหารในการซ่อมแซมถนน โดยการเกรดบดอัดถนนลูกรัง ในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลระเว จำนวน สิบเอ็ด สายทาง รวมระยะทางประมาณ สามสิบ กิโลเมตร ซึ่งในปัจจุบันถนนสายดังกล่าวชำรุดเสียหาย ผิวจราจรเป็นหลุมเป็นบ่อ ต้นไม้ขึ้นสองข้างทาง ดังนั้นจึงเร่งดำเนินการซ่อมแซมเพื่อแก้ไขปัญหาในการเดินทางไปมาได้สะดวก สามารถบรรเทาความเดือดร้อนประชาชนที่ใช้เส้นทางได้ในระดับหนึ่ง
เออไปสิเลียไปใส่ก่อนกูสิเลียมาบ้านเจ้าของตัวก่อนเนาะ เนาะขอปรึกษาก่อน
ฝนบ่ตกเราก็สิแล้วไวอยู่ค่ะแต่ถ้าฝนตก